สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านค่ะ大家好，我们都是大一和大二的学生，我们来自ชนุลี技术学院，我叫ปนัดดา
我叫นภาพัฒน์
Today we would like to present Wild Elephant Smart Information and Alert ในปัจจุบันนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ ลานกางเต็นท์หรือแม้กระทั่งรอยต่อระหว่างป่ากับชุมชนเนี่ยกำลังเผชิญปัญหาเดียวกันค่ะ นั่นก็คือการสื่อสารข้อมูลด้านความปลอดภัยที่ไม่ทันเวลาค่ะ ซึ่งช้างป่าเนี่ยอาจจะออกหากินนอกพื้นที่ป่าเข้ามาใกล้ลานกางเต็นท์หรือบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเวลากลางคืนค่ะ ถึงแม้จะมีป้ายเตือนหรือการประชาสัมพันธ์ทั่วไปแล้วเนี่ย แต่ในสถานการณ์จริงเราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าช้างเนี่ยจะออกมาเมื่อไหร่ ออกมาทางไหน จุดไหนปลอดภัย หรือว่าเราควรตัดสินใจอย่างไรดีค่ะพี่วุ้นคะ แล้วอะไรเนี่ยที่ทำให้ Wild Elephant Smart Information and Alert ของเราเนี่ยแตกต่างจากการประชาสัมพันธ์ทั่วไปล่ะคะ
คำถามนี้นะคะเป็นจุดขายหลักของระบบเราเลยค่ะ เพราะ Wild Elephant Smart Information and Alert ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์แบบสื่อสารทางเดียวค่ะ แต่เป็น Smart Public Information Platform for Natural Tourist Area หรือพูดง่ายๆนะคะ ก็คือเราไม่ได้แค่บอกข้อมูลค่ะ แต่เราช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในเวลาที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ In the word, this system does not tell people what might happen, but what is happening right now.
ขอเพิ่มเติมจากตรงนี้นิดนึงนะคะ ถ้าเป็นการประชาสัมพันธ์ทั่วไปแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเห็นแค่ป้ายเตือนหรือประกาศเท่านั้นค่ะ แต่ระบบของเรานะคะจะแสดงสถานะความเสี่ยงของพื้นที่แบบทันที รู้ได้เลยค่ะว่าจุดไหนปลอดภัยหรือจุดไหนควรหลีกเลี่ยงค่ะ This is not just information, this is decision making support และเพื่อให้การประชาสัมพันธ์นะคะเข้าถึงนักท่องเที่ยวได้จริง
เคารพท่านประธานทั้งหมด ตรง
ระบบของเรามี 4 บริการอัจฉริยะดังนี้ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะคือ Smart Human Detection ค่ะ คือเมื่อมีผู้ใช้งานเดินผ่านนะคะ ระบบจะเริ่มตรวจจับใบหน้าและเริ่มการทักทายค่ะ จากนั้นนะคะจะเข้าสู่หน้าหลักสำหรับการใช้งานโดยอัตโนมัติค่ะ ซึ่งต่างจากตู้ประชาสัมพันธ์ทั่วไปนะคะ ที่ผู้ใช้งานจะต้องเริ่มค้นหาเองทุกขั้นตอนค่ะ อย่างที่2นะคะคือ Smart Information Service ค่ะ เป็นพื้นที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารหรือกิจกรรมภายในชุมชนนะคะ เจ้าหน้าที่หรือว่าแอดมินเนี่ยสามารถเพิ่มลดหรือแก้ไขข้อมูลได้เองทำให้ข้อมูลตรงกับบริบทพื้นที่ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ระบบของเรานะคะยังมีการประชาสัมพันธ์ด้านความปลอดภัยที่เห็นแล้วสามารถเข้าใจได้ทันทีด้วยค่ะ นั่นก็คือ Smart White Elephant Detection and Alert นะคะ ก็คือเมื่อตรวจพบช้างนะคะ ระบบที่ตู้ kiosk นะคะ จะเปลี่ยนสีทันทีค่ะ จากสีเขียวนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีส้มค่ะ หากตรวจไม่พบช้างซ้ำอีกครั้งนะคะ จะเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเขียวค่ะ ซึ่งระบบของเรานะคะ ไม่ได้เน้นแค่การตรวจจับค่ะ แต่เป็นการประชาสัมพันธ์ ระดับความเสี่ยงให้ประชาชนสามารถรู้ได้โดยที่ไม่ต้องอ่านข้อความนั่นเองค่ะ ข้อมูลการแจ้งเตือนนะคะ จะถูกประชาสัมพันธ์แบบเรียลไทม์ผ่าน 3 ช่องทางพร้อมกันค่ะ ได้แก่ตู้ kiosk เว็บแอปพลิเคชัน และแอป Telegram ค่ะ พร้อมทั้งระบุเวลา ตำแหน่งและภาพประกอบค่ะ ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ คือสิ่งที่ทำให้ Wild Elephant Smart Information and Alert ต่างจากการประชาสัมพันธ์แบบทั่วไปอย่างเด่นชัดที่สุด นั่นก็คือ Smart Chatbot ค่ะ ที่นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถพิมพ์หรือพูดคุยสอบถามข้อมูลกับ AI ได้โดยตรง เช่น พบช้างล่าสุดเมื่อไหร่ หรือ ตรวจพบช่วงเวลาไหนที่ปลอดภัยที่สุดนั่นเองค่ะ นี่คือการประชาสัมพันธ์ที่ตอบคำถามจาก Database ที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลจากพื้นที่จริงค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะน้องกวาง ระบบของเราเนี่ยยังมีเมนูคำแนะนำต่างๆ ด้วยค่ะ ทั้งเส้นทางศึกษาธรรมชาติ วิดีโอแนะนำการเอาตัวรอดเมื่อพบเจอช้างป่า ประวัติการตรวจพบช้าง หรือแม้กระทั่งสถิติการตรวจพบช้างนั่นเองค่ะ ระบบนี้นะคะช่วยให้เจ้าหน้าที่อุทยานหรือหน่วยงานท้องถิ่น สามารถสื่อสารระดับความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดภาระการให้ข้อมูลซ้ำๆและเป็นการเสริมภาพลักษณ์ด้านความปลอดภัยให้กับแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติด้วยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เราได้นำระบบนี้ไปทดลองใช้งานจริงแล้วใน 3 พื้นที่ของจังหวัดชลบุรี และพื้นที่บริเวณลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
Wild Elephant Smart Information and Alerts is a smart information platform for natural tourist area. The system provides four main service: human detection, smart information service, real-time alert, and smart chatbot. Information and safety alerts are delivered through three channels: kiosk, web application, and Telegram. All information is based on real data from the actual area, not general data from the internet. The system has already been tested in real location in Chonburi Province and camping area in Khao Yai National Park.
Wild Elephant Smart Information and Alert จึงไม่ใช่เพียงระบบตรวจจับช้างป่าค่ะ แต่เป็น Smart Public Information Platform ที่ช่วยให้การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติปลอดภัยยิ่งขึ้น เข้าใจได้ง่ายขึ้นและตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะอันตรายมาแบบไม่บอกล่วงหน้า เราจึงต้องรู้ให้ไวและรู้ให้จริง
รู้ไว
รู้ไวรู้จริง
รู้จริงรู้ทัน
รู้ทัน
Wild Elephant Smart Information and Alert
Wild Elephant Smart Information and Alert ขอบคุณค่ะ
นึกว่าจะ